สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงขวัญกาคำผุย ชั้นม หกทับสอง เลขที่ สามสิบหก ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายโจทย์คณิตศาสตร์ A-LEvel ปี หกหก ค่ะ โอเคค่ะ จากโจทย์ที่เลือกมานะคะ โจทย์ให้มาว่าให้ px เท่ากับ x กำลังสามบวก k ลบหนึ่ง x กำลังสองลบกับ k กำลังสามเมื่อ k เป็นจำนวนจริงลบ ถ้าเศษเหลือจากการหาร px ด้วย x ลบสามเท่ากับ สิบแปด และเศษเหลือจากการหาร px ด้วย สอง x บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เราเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหา x กันก่อนนะคะ เขียนออกมาให้ง่ายๆก็จะเป็น x ลบสามเท่ากับศูนย์ x จึงเท่ากับสาม เมื่อเราได้ x มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองแทนในตัวที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็จะกลายเป็น เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อให้มันง่ายต่อการหานะคะ ก็จะกลายเป็น x กำลังสามบวกกับ k ลบหนึ่ง x กำลังสองลบกับ k กำลังสามเท่ากับ px แทนแทนค่าออกมานะคะ ก็จะได้เป็นสามกำลังสามบวกกับ k ลบหนึ่ง สามกำลังสองลบกับ k กำลังสามเท่ากับ สิบแปด หาออกมาก็กลายเป็นสามกำลังสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดบวกกับ k ลบหนึ่ง สามกำลังสองเป็นเก้าลบกับ k กำลังสามเท่ากับสิบแปด เดี๋ยวเราจะทำการคูณเก้าใส่เข้าไปนะคะ คูณเก้าใส่เข้าไปก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดบวกกับ เก้า เค ลบเก้าลบกับ k กำลังสามเท่ากับสิบแปด เห็นอย่างนี้แล้วมันสามารถตัดกันได้นะคะ ก็คือยี่สิบเจ็ดลบเก้าเหลือสิบแปด สิบแปดตัดสิบแปดก็จะเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเอ้ยเหลือสิบแปดลบกับสิบแปดไม่ใช่ตัดลบกับสิบแปดโอเค คราวนี้ก็จะเหลือแค่ เก้า เค ลบ k กำลังสามเท่ากับศูนย์เราสามารถแยกดึงตัวประกอบออกมาได้ ตัวประกอบของมันก็คือ k ดึง k ออกมาก็จะเท่ากับ ก็จะเหลือด้านในเป็น เก้า ลบกับ k กำลังสองเท่ากับศูนย์เห็นแบบนี้แล้วสามารถแยกตัวประกอบมาได้เลยค่ะก็เท่ากับ k เท่ากับสามลบ k กับสามบวก k เท่ากับศูนย์ดังนั้น k จึงสามารถเป็นได้ทั้งเป็นศูนย์ สาม และลบสามแต่จากโจทย์กำหนดมาให้ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า k ต้องเป็นจำนวนจริงลบ ดังนั้นแล้ว k จึงเป็นได้แค่ลบสามค่ะ เราได้ k มาแล้ว k เท่ากับลบสาม เราจะเอา k ไปหาในอีก เราจะเอาไปหาอีกรอบ โดยการคราวนี้เราจะหาจะเป็นตัวนี้ จะเขียนออกมาค่ะ p x เท่ากับ x กำลังสามบวกกับ ลบสามลบหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองลบกับลบสามกำลังสาม อ่ะ เราจะหาออกมาเลย x กำลังสามบวกกับ ลบสามลบ ลบสามลบหนึ่งเป็นลบสี่อ่ะ เราจะเขียนออกมาใหม่เป็น x กำลังสามลบกับลบสี่ x กำลังสอง ลบกับ ลบกับเท่าไหร่ ลบสามกำลังสามเป็นลบยี่สิบเจ็ด หรือเขียนออกมาง่ายๆ เขียนออกมาง่ายๆ ก็จะเป็น ลบลบเป็นบวก บวกยี่สิบเจ็ด คราวนี้เราจะเอา x หา x นะคะ หา x ด้วยการเขียนออกมาค่ะ ก็จะเป็น สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x จึงเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง เราจะเอาลบหนึ่งส่วนสองไปแทนใน x ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสามลบกับ สี่คูณกับ ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกยี่สิบเจ็ด ลบหนึ่งกำลังสอง กำลังลบหนึ่งส่วนสองกำลังสามก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนแปดลบกับสี่ที่คูณอยู่กับ ลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองก็จะเท่ากับ หนึ่งกำลังสี่ บวกกับ ยี่สิบเจ็ด คราวนี้เราจะมาหา ตรงนี้กันก่อน ลบหนึ่งเอ้ยลบสี่คูณกับหนึ่งกำลังสี่ก็จะได้เท่ากับ มันจะได้เท่ากับอันนี้เดี๋ยวเราจะเขียนออกมาแยกต่างหากนะคะลบหนึ่ง ลบสี่คูณกับหนึ่งกำลังสี่ อ่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งโอเคคูณออกมาก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลบสี่ส่วนสี่ก็จะเหลือเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะเป็นลบหนึ่งนะคะก็จะเหลือเป็นเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนแปดลบหนึ่ง บวกยี่สิบเจ็ด จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนแปดบวกกับยี่สิบหก คราวนี้เราจะทำส่วนให้เท่ากันโดยเท่ากับลบหนึ่งส่วนแปด บวกกับยี่สิบหกส่วนหนึ่งคูณกัน คูณไปแปดให้ส่วนมันเป็นแปดก็เท่ากับลบหนึ่ง ส่วนแปดบวกกับ สองร้อยแปดส่วนแปด คำตอบออกมาก็จะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดส่วนแปด และนี่คือคำตอบค่ะ คำตอบของข้อนี้ ก็คือผลเศษเหลือจากการหาร พี เอ็กซ์ ด้วยสอง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งจึงเท่ากับ สองร้อยเจ็ดส่วนแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ